นี่ค่ะ วิถีชีวิตนะคะของคนกรุง ก็คือการมาเดินช้อปปิ้งค่ะที่อัครสถานแห่งความบันเทิง เลียบด่วนนะคะ ลานเทแบกดินนะคะ โซนใหม่ล่าสุดเลยติดริมถนนค่ะวันจันทร์กับวันพฤหัสเท่านั้นนะคะใครที่แบบว่าสนใจอยากจะมาเดินเฉิดฉายได้ของราคาพิเศษก็ห้ามพลาดนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวขอไปช็อปก่อนนะคะ ของเยอะมากอันนี้2 ล้านกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะมุมนั้นล้านเดียว มุมนี้600,000ค่ะ ของถูกๆทั้งนั้นเลยค่ะ เหมาะกับพวกเรามาก <laughs>
อีกแล้วเหรอครับพี่โก้
ตักเลยพี่สาว เอาไปเลย4
หา
ตัวฟรี ตักเลยพี่เลือกเลย อ่ะเดี๋ยวเอาช้อนให้พี่ได้เห็นชัด
ขอพี่คัดก่อน
คัดก่อนคัดก่อนคัดเลือกก่อน
ใช่
ๆนี่พี่ คัดเลยพี่อันนี้เอาฟรีไปเลย
นี่เอานี้เอานี้อันนี้พี่โก้เนี่ย
อ่ะ
ช้อนใหญ่กว่า
ไม่ช้อนปุ๊บมันจะเห็นตัวเลยพี่เราตักทีละตัวแล้วทีเนี้ย ความขาวของมันนะพี่จะเห็นปลายิ่งจับเอามือขึ้นนะไม่เห็นค่ะพี่
นี่นะคะคือการมาคัดนะคะเราจะดูว่า
ดูยังไงคะ
ดูสีไงคะว่าสีมันโอเคไหมแล้วก็ ตรงข้างตัวมันเนี่ยไอ้อีดอกโอ้ยโทษทีค่ะ มึงหลุดไปแล้วอ่ะเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เอาช้อนขาวตักง่ายกว่า
ตักยาก
นี่
นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตัวไหน
ตัวไหนดี
ตัวนี้คือน้ำมึง นี่
หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวมันดิ้นหนี
เสร็จ
เสร็จละ
แลกให้พี่เขาไปเลย
ไหนดูเซไหนดูเซ
ดูข้างๆมันว่า สีสันปลอดภัย
สีสวยชัดเจน
ตัวมันก็เล็กเนาะ
นี่ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้พันธุ์อะไรอ่ะพี่โก้
อันนี้พันหูช้าง
อืม สวยดีนะฮะ
ใช่
หางสวยมากดูสิ
สวยเนาะ
เลิศ
โอ้ เฮ้ย น่ารักจังเลย ลูกหมูมีมาให้อาหารด้วยนะคะอยู่ท้ายตลาด อะไรนะเลียบด่วนโซนเลยนะคะ โซนเปิดท้ายเนาะ ยังมีนกมีเต่าก็มี เต่าคุณป้าอันนี้นกอะไรครับ เขาบินได้ไหม เอ้แต่ไม่ได้ผูกเขาไว้นะ แล้วเขากระโดดไหม
ไม่กระโดดค่ะก็จะอยู่แค่ขอนตัวเอง อันนี้จะเป็น sun conure อันนู้นจะเป็น green cheek
คือหนีไม่ได้
ใช่แต่ว่าเดือนสองเดือนปีกน้องก็ยาวแล้วค่ะ
อ๋อ
บินได้หมดเลย
อ๋อ อันนี้เหรออันนี้ไอคิวแล้วก็เด็ก4 ขวบพูดว่าอะไร
แต่ว่าหนูจะบอกอย่างนึงว่ามันไม่ค่อยคุยกับคนอื่น
อ่ะแล้วมันคุยกับหนูไหม
คือมันจังหวะที่เขาอยากจะคุยอะเขาก็ขยับปากลั่นเลยอะ
ฮัลโหล ฮัลโหลว่ายังไง ได้ยินไหม ได้ยินไหม เขาบอกว่างงอ่ะ ฉันว่างงเพราะเปิดเพลงนี่แหละ แล้วมึงดู อีโน นี่คือเต่าสุคาต้านะคะ กำลังหาว่าหัวมันอยู่ไหนหดหัวอยู่ค่ะเฮ้ยมันหดสนิทเลยอ่ะ
หัวอยู่ทางนู้น
เอ้า ดูว่า
นี่หัวอยู่ทางนี้
สุคาต้า สุคาต้าหลับอยู่อ่ะ
นี่หัวมันอยู่นี่
อ๋อ
ซูมหัวมันนะ น้องหลับ น้องอย่ากวน
เลิศ ตลาดเลียบด่วนมีอะไรมากกว่าที่เราคิดนะคะ ทั้งคนสัตว์สิ่งของมาได้เลยค่ะ
มีหมดค่ะ